บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกแปด ครั้งที่ หกสิบ ข้าพเจ้าวิชดาตะบูขอถวายเสียงสวดสยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นผู้บูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและบูชาแต่บูชาเจ้าทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติได้มีสมาธิจดจ่ออักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทสวดที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสังฆโฆสังฆังนามามิ บทสวดที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศอะระหังสัมมาสัมพุทโธจุจิรังปรินิพพุตโตภูเกหิทรมโนธานิฟลมหิจติสติยาวชิวังอะระหังพุทธังธัมมังสังฆังสารนังคัตโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสทินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัจฉริยะเทวตาสัมมันโนเรกาจัตถุนันตุสัพพะโมกรังสเกกเมจรุเปจิริคตะเลจันทวิเขมีมานทีเประเขต คารุตาวานาเคหาวัตถุมิหิเขเตจะภูมาจยันตุเทวาทรวิสเนยะกันตนาติรันตาสันติยังมุนิสัตตังสัตโวเมสุตันตุธรรมะตนกโรอายัมพันตันธรรมะตวนกโรอายัมพันตาธรรมะตวนกโรอายัมพันตาบทสวดที่สี่บทสวดพระบุพาภาคามนากาตานะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติมติพุทธังสรณังคัจฉามิทุติธัมมังสรณังคัจฉามิทุติมติสังฆังสรณังคัจฉามิตติมติพุทธังสรณังคัจฉามิตติมติธัมมังสรณังคัจฉามิตติมติสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทาบทสวดที่เจ็ดบทสวดติสรณะ มะปะนามคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตสีรสิแจงธัมเมนะเมรัตนะภูตวิสุทธสีสารังสังฆังนะเมรัตนะภู ตะสุถีรสิจิงเอตังนะเมติสรณังรัตนะตยวะหังสัมมาสัมโมปริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตตะคุณโยคาตาวาสัมปปตังอันสุมิตยามิปิตะเทวัตยถาติตัมเพเอกังวินาตะทิตะเลสมะสัมภเวนะโลเก กถาจิจจิเลจะปาตุภูตังคัมภีระญาณวิสยังอธิทุทธตันทางวินยูหิปัจจิ ตะ ชาเนหิวิยัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิ กะกันจุปรันพนียังเกสันจิสุจิวิจิตังคุณากายตายนามา หิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังสมัสสิทานะปะมะปัสสาทาทานังบุญญาธิกานะมะสมุสสะตะมะบุญญาภูมังทุขปมุจจนะสุขสารนังคตานังปูชา ละเหสุปรมังอภิปุถุเนยังนิพพานะจัตถิยายุปนิสารันทังสัมมากิเลสะสะ มาละโสธานะสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเลหิจาปิสารนังขมะขมณียเมวะตัสมาหิตังติสารนังสารนังคตามหะลันติงทิวังคะนะเนสุนมัสสามนาปูเชมะจาปิสสะตังสุปสันตาจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสถารตาจะบุญเขนะตัฏฐสุ กะเตนะสุขีภวะมุเตเชนะตัสสะจาสทาปิสุวันติโหนตุเยโยจะ เจถะธัมมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปะนิสยะจะยายะมะยัมปีโหนตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโล บทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหะปราปะคันตสามวะพุทโธสุกโตวิมุตโตปารัสสะปะปัสสาวินีจยันโวปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังสีสานามามิโลกัสนากัญจนยาจักกัญจตันเตชะตาเตยะ สิทธิโหนตุสัพพันตราจวินานสเมนตุธัมโมเชโชโยตัสสะสะสะตุทัสเสสิโลกัสสะ วิสุทธิมาคังนิยานิกังธรรมวรัสสัทธานสาตาวโหสติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังสีสานามามิโมหปทารังอุปสันตทาหังตันเตชะตาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตราจาวิดานสเมนตุสัพธรรมเสนาสุขตานุโยโคโลกตุปาปูปกีสเชตาสันโตสยังสันตินิโยจโกจัสวาคาตธรรมังวิธิตังกโลนติสังฆังวรันตังสีสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีละจิตจริงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตราจายวินานสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนะโม กาละอัฏฐคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมาสาสวาคาเตเตเตเวเตหินะโมมหาสังฆสาวิสุทสีละจิตโนนะโมโกมาตาลัสสะรัตนยสตาทุกังนะโมโกมาติตัสสะตัสสะวัตุติยัสปินะโมกาลัมปะภาเวเนทันตุปัตถวานะโมกาลานุภาเวสุวันติโหนตุสัพพทานะโมกาลเตเชเชนะวิธีหิ โหมิเตชวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวาเมสุตังเอกังสมิยาวาตะเกวิหารติกติวัตถุมหาวเนมหาตาภิกขุสันติรันติงปัญจภิกขุภิกขุสเตสเพวะระหันตังทิทัสสโลกธาตุเทวตาเยกุเยนะสันติปติตาโหนติปตันทัสนายภิกขุสังฆาจาตาหัวจตุนาสุทาวาสกายิกานังเทวานังอาตาโห อายังโขภควาสักเกวิวิหารกติกติวัตุลิงหาวเนมหัตตาภิกขุลันเทรันดันยิปัตตะไม่เกนภิกขุสเตสัพเพวะระหันติทัสสโลกธาตุเทเรวตาเยกุเยนะสันติปตาหนติทัสนะภควันตังทัศนายภิกขุสังคัญจยมนุนามยามปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกาถาบาเสยามติอทโกตาเทวตาเสยยาถาปินามาภลวาปุริโสสัมมิจิตังวาปหังวัตถุเสยปฏิตังวาปหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสตุเทเวสุอันตราหิโตภวันโตปุระโตปตุอหังสุอัตโขตาเทวตาวันโตสันติ อภิอเตตวาเอกมันตังอังคังสุเอกมันตังทิตาโกเอกาเทวตาวันโตสันติมังคาถา อิมังคาถาอาภาสิสัมมา มหาสมัยโยปวานาจึงเทวากายาคมคตาอาคตภาอิมังธรรมสยยังทักษิตาเยวะอปราชิตคัม สังคันติอัตโขอปราเทวตาปวันโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสิตาลภิกขโวสมาคังสุจิตตังอัตโนโอชุกามังกันสาลาทีวะเน เนตาหิคาเหตวายานิรคติปฏิตาติอัตโขอปราเทวตาวันโตสันติเกมังคาถาภาสิเจตวา ขีรังเจตวาปะขีรังอินทขีรังโอหัจจมเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาสักขุสุตาสุทันตาตูสูนาคาติตะโขปราเทวตาปันโตสันติกีมังคาถาภาติเยเกจิพุทธังสารนังคตานาเสเตมคมิสันติอปริยภูมิปหายมนุสสังเทหังเทวากายังปริบูเรสันติอัตโข ภควาภิกขุอมันเตสิเยกูเยนะภิกขเวทัสเสตุ โลกธาตุเทวตาสันติปติตาโหนติวัฒนายะภิกขุ สังกัญญาเยปีเตภิกขเวอเหสุอติปทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทเตเตสัมปิวตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันติปติตาเหสุงสวยยาถาติไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอวิสันติอนัปทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิวตานังเอตระมาเยวะเทวตันสันติปติตาภวิสันเตเสยยาถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวากายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวากายานังนามามิเทติสามิภิกขเวเทวากายังนามามิตังสุนาถาสาธุกังนามาสิกโรภาวิสามีเตเอวังพันเตติโขติภิกขุวันโตปัญจันโสสิภควาเอตทะโวจาสิโลกมนุสกะสามิยัตถากุมาตถาสิตาสิเยสิตาสิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปูถุสีหารวารสินาโอมหังสาพิสามโมโนโอทาตามนาสาสุทาวิปัสสนานามาวิลาพินโยปัจเจสเตตตวาวะเนกปิตารวัตรีตโตอมันจีสัทธาสาวเกสาละเนระเตเทวากภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโวเตจักขปมังสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปปุอหุยานังอนุสานาทัสนังอเปเกสตามาทะคุอาสันสาอันอันธาลันตริสตังเอเกสหสานาอมุสานามัทธสุงอเปเกนันตามัทธขุงทีสาตปาวุตาอาสุงตจตปายยะวติตวาจตุมาตโตมจีสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวากภิกันตาเตวิชานาตภิกโกเย โวหังกิตเยสามิคีไรอนุบูราโสตตสหจักขะคุมมากปิจัตเวอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธรรมานังวิกามุวิสุนังสมันติงวานังชาสหัสสะเคมวตายะขานันนะปนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธรรมานังอวิกามุวิกุนังสมันติงวานังสาตาคีราติสหัสสายะขานานัตโตโยอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธรรมานังวิกามุวิกุนังสมันติงวานังอิเจเตโสสัสหัสสะยะขานานัตโตโยชุมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธรรมานังอวิกามุวิกุนังสมันติงวานังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตโตโยชุมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธรรมานังวิกามุวิกุนังสมันติงวานัง คุมพิโลราชคหิโตโสเวปุตตสันนิเวสเยงพิโยนางสตาถาจังยะขานังปยีรูปสิคุมพาราชคหิโตโสปะคาสมันติงวานางปูริมัจจทีสังราชาทัตโลปสาสติขภาวนาอติปติมหาราชายาสติโสปุตตติตตะภะคะโวจนะมนามหาพระไลที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยาสติโนโมทมนามิกามุวิกุนังสมันติงวานังทักษิณันจทีสาราชาวิรูโทตัปปสาสติขภานังอติปติมหาราชายาสติปุตตตตะภะคะโวจนะมนามหาพระไลที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยาสติโนโมทมานังอภิกามุวิกุนังสมันติงวานังปัจจิมันทีสังราชาวิรูปโขปัสสาสติ นาคานาติปติมหาราชายะสัตติโสปุตติตัสสะกโบอิทนมานะมหาภลัยที่มันโตชิตมันโตวันวันโตยะสัตติโนโมธรรมานามิกามุวิกุนังสมันติวานังอุตราทังทีสังราชาคูเวโรตัปสาสติทัคคนาปติมหาราชายะสัตติโสปุตติตัสสะภะคะโวชนะมานามหาภลัยที่มันโตชิตมันโตวันวันโตยะสัตติโนโมธรรมานังมิกามุวิกุนังสมันติวานังปุริมันสีสังทัตละโถทางทีนาวิรูตโกทักปิญญาวิรูปักโขกุเวโรตลังสีสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทีสาราราลมนาอังคังสุวเนกปิทวะตเวเตสังมยาวิโนทาสาอาคูวัจนานิสาสถามายาคูเรเวกุนตุวิสุจวิโตโตจันทโนกามเตโสจักกินนุมัตทินุมัทุจตานาโทโอมนยโยจัเทวสุโตมาจตาลิงจิตตเสโนคพโพนโรราชาทโนตโพอาคูปัญเจสีโขเจวัตติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเขจราชันโนคพพาตหาราชุวิโมทมานามิกามุวิกุนังสมันติงวนาอาสาคูนาลสานาคาอาเวสาราสหตปกากามราตลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัลถาจอาคูนาคายสัตติโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมันติงวนางเยสอาคาราเชสหาสาหารันติทิปาติปาปักสีวิสุทธจักขุเวสายสาไต วนามัชชวัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังพยายันตทานาคราชานมัสสิสุวรรณโตเขมามากาสิพุทโธสันหาหิวาจหิอุปวหายันตา นาคาสุปนาสมนักมกังสุพุทธังชิตังวัชิระเทฐานะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสะ วัดเสเตอิเทมันโตเจสติกาลกัญชาอภิสมาอาสุราทาเวนะคาสาเวปจิตติสุจิตติจปนาลาโทนมุจิกสหัสตันจปุตอนังสเพเวโรจำนามกาสันนิตวาพลิงเสนางลาหูพัทมุปะคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุมังสมันติงวรังอโปปะทะเวปัทวีจเตโชวาโยตขาขมุงวรุณาวรุณาเทวโสโมจยสาสหาเมตตากนุกายิอาคูเทวายัสสติโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนานัตตนิยทิมันโตจิติมันโตวันโตยาสติโนโมทมนังอภิกามุภิกุนางสมันติงวรังเวคูจเทเทวาจารีจาสมาจเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมคุปุรขิตาสุริยาสุปนิสาเทวาสุริยามาคุปุรขิตานาขันตานิปุรขิตวาอาคูมันทาวะ ลาหากาวะสูนางวาตโลเสโถปะคูปะคะปุริตโกทัสเสเตทัสสากายาสเพนานัตตนิโนจิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสติโนโมธรรมนังวิกามุวิกุนางสมันติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชลามคีสิขาลิวาอาทิอากาจโรชาจะอุมาปุภานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาอาเจเนกาสุเนยรุจิราอาคูอาคูวาสวาเนชิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสติโนโมธรรมนังวิกามุวิกุนางสมันติงวนังสัมมนามหาสมนา มนุสามนุสุตตะคิกปตุติอาคูอาคูมโนปตุติอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสีโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายัสสติโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมธรรมนังอภิกามุวิกุนางสมันติวังสุกาอรุมหาลุนาอาคูเวคาสนาสาสหาโอทาตาเมธ ไขหาปะโมขาวเทอาคูเทวาวิจาขนาสมะมตาหารัคชามิสกาจยัสสติโนทานายังอาคาปจุโนโยทีสาภวิวัสติทเสเตทัสสากายาสเพนานัตวนิโนชิมันโตชิติมันโตวันวันโตยาสติโนโมทมานังวิกามุมิกุนางสมันติงวานางเขมิยาทุจายามากันทกาจยัสสติโนพิมพกาลังมาเสโถโชติมานาอาสวานิวารติโนอาคูอาถาคูปารณิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสเพนานัตโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสติโนโมทมานังวิกามุมิกุนางสมันติงวานางทัสเสเตเทวานิกวาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเยอาจันทุเยจันเขตทิสาหะปวุฒชาติมคีรังโอทตะนะมานานทวังทะเขโมคตลังนาถังจะถังวะอสิตาสิตังสุภามาปรมโตจสุโตอิทิมโตสหตันุกุมโลติโสจตวาโสปะคะสมันติงวานางสหทัพโลกานังมหาธรรมนัตถิทิตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมกายโยยัสสติโสทัสเสตอิสลาอาคูปันเจกัสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาริโตปริวัตโตเตสเพอภิกันเตตินเทเทเวอภามะเกมาลเสนาภิกันตันปัสสะกันหัสสะมัทิยังเอถกันหัตถพันธทาลาเคนะพันธมัตุโวมาสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิงถักโกจิงนางอิติตัทธามหาเสโนกันหาเสนาเปตยิงปรินาตาลมาจัตลังกตวาเพระวังยถาปวุสโกเมโตชนะยันโตสวิชุโต ตถาโสปัจจุภาวันติสังกุโสอัสยังวเสตัจจสมัยยายาวจิตวาจตุมาตโตมตีสัทธาสาวเกสารเนรเตเทวะมาลกาสังไอเกนตาเตวิชานาถาทวิกาโวเตจากาปะมังกโตวังสุตวะพุทธศาสนังวิตาลาคาหิปกามุงเนสังโลหามีเทยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายาสัสโนโมทันติสหปุเตหิสาวเกเตตุเนทเตติ บทสวดที่สิบเอ็ด บทสวดมังคลาอุจจตังอเสนาจะพารานังปฏิตานันจะเสวนาปูชนีเจนยังเอตมังกนุปฏิโวตัทเวโสจบุเพกตมุยตาตัสมังปฏิทิใจตมังกนุตภารุเจจันจติปัจจจวินโยจสุวิโตสุภาติตาจยาวจอิตมังมนมาตาปิตุภานังปุตตะสาสาโออนวัตุกมันตาเอตมังมนุตนังทานันจะธรรมยาจยาตกานัจตังโลอนวัจจานิกมณีเอตมังมนอารติเวรติปปามชตตานาจะสัญญโมอปมาโหจะธรรมเมสุเอตมังมนุตตังอารวนิวโตจะตันตุติกตานุกาเลนะธรรมสวนังเอตมังกนุตาคันติจโสวัจตาสมานานาทัตนังกาเลนะธรรมจักจเอตมังกรุตตะโพจรามมิจริยาอริยสัจจานะสัตตังนิพพานะจติกิยาจะเอตมังปรุตนังพุทธตโลกธรรมเมวิจิตังยัตนกปติอโศกังวิรจังเกมังเอตมังมนุตตมังเอตานิสันนิกตวานะสัพพนมปาราชิตาสัพพะโตโกจิชันตันตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทสวดที่สิบสอง บทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังยุทาวาหุลังวาสเกยัง รัตนังปณีตังนโมสนังอติตกะเตนะอิตัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนขยังวิราคังมันติตังมหิตังยะสักยาสักยมุนีจมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมันติกิจิอิตัมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุยัมพุทธเสโสปริวันนยิงสุจิงสมาธิมานันตันติกตมาหุสมาธิมาเตนะสโมนวิชติธัมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันโนเยตุปยุตามนัสสานาภเหนะจิต จัตตาริยุนานิยุคานิหนติเตทักขิเนยสุกตัสสะสาวกายเตนินิพานมหาภลาอินิธรรมสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติเยตุปยุตามสามหาเมนะนิกานิโคตังโคตตัมนัมหิปัตตปัตตตามตังเยหะคันธามุทานิกุชิงกุจมนาอิตัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติขีนังบุรณังนวังอภิสัมภวังวิจัตติตายติเกภวันติเตพินาพิชาอุนติชันทานิพันตทีรายะทายัมปตติอิทัมปิทังเก รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุบทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสสรอัต ตาวเวจิตตังเสยโยจายายังอิตลาปชาอัตตทัตตัสสะปุตตัสสานิจังสัญญาตายานิโมเนวะเทโวจาทาพโหนามาโลสหภามุนาชิตังอปาชิตังกยีลาตะขาลุปัสสะชันตุโน บทสวดที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตะสูตรภาสิตามิทางเตนะพตาชานตาปัสสตาอรหันตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปรายะมาอิติกิรายะมาปะกิกะกะสัมปเทนะมาตกะเหตุมาพยะคะเหนะมาอาการะปะริ วิตักเกนะมาทิจินิยายักขันติยามาภัททรูปตายามาสมโนโนคลุยะธาตุมเมเหอัตตนาวาชาเตยะถาอิเมธรรมาอากุสลาอิเมธรรมาชานวชาอิเมธรรมาวิญญูคาลติตาอิเมธรรมาสมันตาสมาธินะอติยะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหอปัชชาเสยะถายะธาตุมเห อัตตนาวาชาเสยะถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมานวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสันทาอิเมธรรมาสมันตาสมาทาอิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเยยาติบทสวดที่สิบห้าบทสวดอุปทเยยสูตรอุปนิยติชีวตามัตปมายุงชลูปนีตัสสนัสสันติตานาเอตังมยังมรเนเขคมโนบุญญาณิกยีราถาสุขาวหานิบุอุปนิยติชีวตามัตปมายังชลูปนีตัสสนัสสันติตานาเอตังมยังมรเนเขคมโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุตเชตตาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติยังชีวมโน ปะกะโลติบุญญังธัมโมอเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมา วหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนคะทุคติคัจฉันติธรรมจารีสพเพสังขารานิจายะถาปัญญายะปฏิอธินิพินติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสพเพสังขาราทุกขติยะถาปัญญายะปัสติอธินิพินติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสพเพธัมมานัตตาติยะถาปัญญายะปัสสติอธินิพินติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาบทสวดที่สิบหกบทสวดอปัจจนกะชาดุอปัจจนปัฏฐา นะเมเกสุทิยังอาหุตัติกาเอตังทัญญายะเมทวีตังขัตเถยะอปัตตกังภาหุงเวสานังยันติปัจจารานิวารานิจารามรุขติยานมนุสาปยาติติจาในตังโคสนังเขแม่ไมจังสมุตตนังเนตังสนามาคามาสัพพทุขาปมุจติโยจัตพุทธันธรรมันจัตสังคัจจัตสารนังกโตจัตตาริอริยสัจสมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปตังทุกขสติกามังอริย จะอาคาคิกังทุขุปสมาคีนังเอตังโขสนังเขมังเนตังสมมุตตนังเอตังสมานามาคมาสัพพทุขาปมุจติ บทสวดที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตนคาถาติตานาวะ คาเมยะนัปปะ กิกังเขคนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปหินันตังอัปปัจจันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอาลาไปสิ่งนั้นยังไม่มาถึงเป็นอันยังไม่มาถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัสสะตัถาวิปัสสติอสังวิรังอสังกุปันตังวิทาลามะลูคะ นุคะลูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัญเยวะกิจจะมาตับปังโกอัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในพรุ่งนี้นะหิโนสังคลันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าผัดประเพียรมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นไม่แก่เราเอวังวิหาริมาตาติงอโหรัตตามตันติตังตังเวพัทเทกาลโตติสันโตอจีคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีอยู่อย่างนั้นมีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการนี้ฉะแลบทที่สิบแปดบทสวดอภิคณาตจเวกตถาชราธรรมโมพิจารังอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไม่ได้พยาธิธรรมโมอิพยาธิงอนาติเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมอิมรณังอนาติตาเรามีความตายจะทั้งพ้นความตายไม่ได้สัพเพเมเปหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างคือจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายสังกัมมสโกหิกัมมทายโตกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสาระเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมที่มาแต่ยังกัมมังกาลิสามิกาลิยานังวาปะปะกัมวาตัสสะทายาระภวิสามีเราทำการใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจะเป็นทายาทคือต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบสืบไปเอวังหัม อาอัมเหหิอภิหังปัจเจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้อย่างนี้ทุกๆวันเถิดบทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุทยานคาถาทุกปตาจนีทุกขาพยาปตาจนีพยาโสกปตาจนีโสกาวันตุสเปปิปะเลโนเอตวัตตามิสัมปตังมุยสัมปสเพเทวานุโมตันสัพพสมติยาทานังทานังดุสัทธายาสีลังและกตุสัพพตาภาวนาปิตาโหตุกาจตาเทวตาคตาสเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันเจียงพลังอาหารตานันจะเจเจนะละกันตานามิสัพโสบทสวดที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวสิมิทุเปกะเลโพธิกะเตตหิงตหิงตาธัมเมเทนะพระวันตุโพธิตาโสทิงกโลเตวิหารมันทะเลเทราจมัจจานวกาจพิโกสานามิกาธานาปฏิอุปกาคามาเจเจตนิกามาอิสระสัพพนพุทธสุขตปตุเตยัมปุตเยปิจาสัมภวสเตจตาตโวปปติกานิยานิกาธรรมวังปกิจเตสเพสุคุณกโนกนนตุสังขยังสตุจีรังสตังธรรมโมธรรมตาราชบุคลสังโฆสหตุสมโควะอาสายาอิตายาจาเมระกตุสัพธรรมโมสัพเพปิธรรมจริงวุติสัพพปุเนยะธรรมเมอริยปเวทิเตบทที่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปาตินานาคาถาบุญญาณิธานิกตัสสายานัญญานิกตัสไม่มีขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีจุดไม่มีประมาณจงเป็นส่วนผู้มีบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้เตสัญจภาคิโนโหนตุสัพตับนันตับปมานากาแล แห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจาไมหังนาตาปิตาทโยมีชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาบิดาของเจ้าเป็นต้นทีถาเมจายะทีถาวาอันเยมัยยตเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นและแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่นๆที่เป็นกลางสัตว์ สันตาติลันติโลกัสมิงตะเตกุมาจตุโยนิกาแลมีเวรกันที่อยู่ในโลกเกิดอยู่ในภูมิหามเกิดอยู่ในกำเนิดสี่ปัจเจกตุโก โวกาลา สังสรันตา ภวาภเว ต้องมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ญาติเย ปฏิทานาเม ขอสัตว์เหล่านั้นทราบในการบุญของข้าพเจ้าแล้ว อนุโมทันตุเตสยัง ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด เยจิยังนัปปชานันติ ขอ ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบในคุณบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสังนิเวทยุง ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยามินานิบุญญานิอนุโมทาเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสทาโหตุ ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอเวราสุขชีวิโน จงเป็นสุขเสมอเถิด เขนะปทัญจะตะโปตุ และจงถึงทางอันเกษมเถิด เตสัสสานิชตังสุภา ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์ในการบูชาพระรัตนตรัยด้วยสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง และขอเจริญทั้งทางโลกและทาง ขอทวยเทพเทวดาทั้งปวงอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยผลแก่ข้าพเจ้าวัตถุมงคลทั้งพระกริ่งไพรี โดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวร ที่ตลอดจนวัตถุทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและจะสร้างขึ้นในอนาคต จงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ